Making her way to the ring from Norwich, England, Paige. อ่านะครับก็สวัสดีกันอีกเทปหนึ่งนะครับสำหรับ Wrestling Collectibles Thailand Fan Page และก็รายการ Inringz นะครับก็วันนี้จะบอกว่าอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนนะครับให้ความสนใจกันอย่างมากนะครับเพิ่งออกมาเลยนั่นก็คือ Paige นะครับซึ่งโอ้โหจะบอกว่า Pre-order กันสนุกสนานเลยครับเพจตัวนี้ นะครับแล้วก็ หลายๆคนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแฟนของน้องเพจแล้วกันว่าอายุเด็กมาก อายุยี่สิบสองปีนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับขาวจั๊วเลยนะขาว <laughs> ความขาวนี่ให้เธอนะครับทีนี้ <coughs> ก็อย่างที่บอกเป็น Elite สามสิบสี่นะครับเพิ่งออกเลยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูทางด้านของกล่องกันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีอ่าเพจนะครับแล้วก็ มี stat ต่างๆนะครับ คือในซีรีส์นี้ก็ตัวน่าสนใจเยอะมากนะครับทุกตัวแทบจะทุกตัวเลยเนาะ Hogan จะเอ่อ Doink the Clown Wade เอ่ออะไรนะ Bad News Barrett นะครับแล้วก็โอ้โห หลายตัว Rusev อย่างนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันเนาะผลิตมาครั้งแรกจะมีจอห์นซีนาตัวเดียวมั้ง <laughs> ที่ ที่ก็น่าสนใจ โอเคนะครับเดี๋ยวแฟนซีนาจะมาว่าเราซีนา sucks โอเค ทีนี้นะครับเรามาดูกันตัว figure กันบ้างโอเคก็เพจตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าดีว่าทั่วไปเลยเนาะเดี๋ยวผมให้ดู อ่า นะครับ โอเคทีนี้ อ่า จะบอกว่า ชุดเอยหรือว่าอะไรเอยเนี่ยต้องอ่ายอมรับเรื่องเรื่องหนึ่งของ Mattel เลยนะครับว่าเขาไม่ได้ใช้เบ้าของของพวกพวกไอตัว basic ทั่วไปของผู้หญิงเลยนะเป็นตัวอันนี้ใหม่เลยนะครับก็เลยน่าจะเข้าใจว่าที่ออก Elite ก็เพราะอย่างนี้แหละนะครับด้วยความของความนิยมด้วยแล้วก็อะไรด้วยนะครับ นี่ก็อย่างไม่ว่าจะเป็นตัวชุดเนาะก็จะเป็นของเพจแล้วก็จะมีเข็มขัดตรงนี้จะหนา หนาหน่อยนะครับ แล้วก็ มีทางด้านของถุงเท้ายาว รองเท้าจะเป็นรองเท้าสั้นเห็นไหมแค่นี้เองนะ นะครับ รองเท้าจะสั้นเนาะ แล้วก็จะเป็นสนับเข่ายาวนะครับ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวมาดูการขยับของเพจบ้างเพจก็ขึ้นลงไม่ค่อยได้นะ ขึ้นนิดหนึ่งนิดเดียวเองอะเนาะ แล้วขยับซ้ายขวาก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าผมเขาเนี่ยมันจะล็อกเอาไว้ คือคือเพจจะไม่เหมือนดีว่าตัวอื่น ดีว่าตัวอื่นนี่ผมเขาจะไปข้างหลังกันนะครับ จะมาข้างหลังนี้ โอเคไหมแต่นี่เห็นไหมเขาจะเอาผมเหมือนเป็นมวยผมอะวางไว้ข้างๆเนาะอาจจะมีการขยับทางหัวได้ยากลำบากนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็จะมีทางด้านของอ่าขยับเอวได้ แล้วก็ แขนหมุนได้นะครับ ตามผู้หญิงเนาะ basic Elite เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็หมุนปุ๊บตรงนี้ได้ ข้อมือจะหักไม่ได้ อ่า ไม่เหมือนผู้ชายแต่หมุนได้อยู่นะครับ แล้วก็อ่าทางด้านเอวก็หมุนได้ด้วยนะครับ ขากางได้ ไปข้างหน้าได้ แล้วก็หมุนข้อข้างบนได้ เข่านะครับ ตอนในอ่า Comic Con นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น double joint แต่ว่าพอตอนนี้เป็น single joint ไปแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นถุงเท้านะครับ ไม่ได้ขยับตั้งแต่นี้ แต่ขยับรองเท้าตรงนี้แทน โอเค นะครับ ทีนี้ เพจตัวนี้ accessory น่าสนใจมาก เพราะว่า ทำออกมาจะเป็นเข็มขัดทั้งสองเส้นเลย เดี๋ยวผมให้ดูเข็มขัดทั้งสองเส้นก่อนนะครับ เส้นแรกก็จะเป็นดีว่านะครับ เส้นดีว่า อ่า เข็มขัดดีว่า ซึ่งเข็มขัดดีว่าก็จะเล็กลงด้วยนะครับ นี่ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ compare ดู อันนี้เป็นดีว่าที่ผมได้จากเคลลี่เคลลี่ เห็นไหม คนละไซส์เลย นะเคลลี่เคลลี่ทางซ้ายนะครับ ซ้ายมือนะ แล้วก็ของเพจนี่ทางขวานะครับ เป็นเข็มขัด Elite เหมือนกัน เนาะของเพจก็จะเป็น เล็กกว่านะครับ สามารถไปใช้กับดีว่าได้จริงๆแล้วเนาะทีนี้อันที่สองนี่เลย เอ็น เอ็กซ์ ที Divas Championship นะครับ ก็จะเป็นเข็มขัด เอ็น เอ็กซ์ ที ซึ่งเป็นเข็มขัด เอ็น เอ็กซ์ ที เวอร์ชันแรกของการทำ Elite ด้วยนะครับ N อ่าแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที ปกติไม่มีเลยนะ แต่ เอ็น เอ็กซ์ ที แชมป์โลกหญิงมีแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาใส่เพจอย่างนี้แล้วกัน โอเคไหมเหมือนตอนที่คืนแรกของ Raw นะครับ เพจได้แชมป์จาก เอ เจ Lee ก็จะเป็นแชมป์ทั้งสองสถาบันเนาะ นี่เลยนะครับ เป็น เพจนะครับ ทั้ง เอ็น เอ็กซ์ ที Women's Champion ครับ Divas Champion โอเค อ่ะ ทีนี้ครับก็ สำหรับวิดีโอเพจนะครับ ใครสนใจถามราคากันมาได้นะ แล้วก็ เป็น figure ที่ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะ แนะนำเลยนะครับ สวยจริงๆนะ แล้วก็ อชอบวิดีโอนี้ครับ ไลค์ได้ subscribe ที่ channel ของเรา Inringz นะครับ ไลค์ที่ Facebook Page ของเรา Wrestling Collectibles Thailand นะครับ แล้วก็ ใครสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะคุยกันได้นะครับ มาทักทายมาโพสต์รูปนู่นนี่นั่นคอมมงคอมเมนต์ได้หมดนะครับ วันนี้ก็เป็นว่าผมขอลาไปก่อนนะครับกับน้องเพจของเรานะครับแล้ววันนี้สวัสดีครับ